เจ้านายภริยาขุนนางผู้ แช่ง รัชกาลที่สี่ถึงห้ากับวลี นี่พ่อจะอยู่ไปได้อีกสักเท่าไหร่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าทรงได้รับคำ แช่ง จากเจ้านายและภริยาขุนนางดังความว่า พ่อได้รับราชสมบัติในเวลาอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นเหมือนตะเกียงริบหรี่จวนจะดับ เป็นความตอนหนึ่งในพระราชหัตถเลขา รัชกาลที่ห้ามีพระบรมราโชวาทพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ที่ทรงพรรณนาถึงความทุกข์ยากหลายประการที่เสมือนมรสุมหนักในชีวิตของพระองค์ ด้วยเหตุผลประการสำคัญคือเมื่อขึ้นครองราชย์ขณะทรงมีพระชนมายุเพียง สิบห้า พรรษาต้องทรงแบกรับพระราชภาระหลายประการ อีกทั้งต้องทรงเผชิญความกดดันทางการเมืองอย่างหนัก จากสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาค หรือสมเด็จช่วง ขณะนั้นเป็นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ ที่สมุหพระกลาโหม ผู้สำเร็จราชการที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในสยาม สมเด็จช่วงเป็นผู้ที่มีอำนาจและอิทธิพลสูงมาก ในหนังสือประวัติต้นรัชกาลที่หกพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกก็ทรงเล่าถึงสมเด็จช่วงไว้อันสะท้อนให้เห็นถึงอำนาจของเจ้าพระยาผู้นี้ กล่าวคือสมเด็จช่วงจะไม่ออกพระนาม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรียกรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าจนกว่าจะได้ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้ว โดยเหตุที่สมเด็จช่วงไม่ยอมเรียกรัชกาลที่ห้าว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั้น เพราะเขานึกว่าทูลกระหม่อมจะสวรรคตเสียก่อนที่จะได้ราชาภิเษก เหตุที่เชื่อว่ารัชกาลที่ห้าจะเสด็จสวรรคตไม่นานหลังจากครองราชย์นั้น เพราะทรงมีอาการประชวรในช่วงเวลาเดียวกับรัชกาลที่สี่เมื่อใกล้เสด็จสวรรคตผู้ที่มีความคิดนั้นคือคุณหญิงพันภริยาคนหนึ่งของสมเด็จช่วง โดยรัชกาลที่หกทรงอธิบายว่ารัชกาลที่ห้าตรัสเล่าให้พระองค์ฟังความว่า เมื่อพระองค์ท่าน หมายถึงรัชกาลที่ห้ากำลังบรรทมประชวรอยู่ในพระฉากในพระที่นั่งอมรินทร์นั้น คุณหญิงพันเมียสมเด็จเจ้าพระยาได้เข้าไปยืนอยู่บนทางพระเจ้า แล้วแลพูดว่า พ่อคุณน่าสงสารนี่พ่อจะอยู่ไปได้อีกสักเท่าไหร่ ครั้นเมื่อเวลาผ่านไปคุณหญิงพันผู้นี้เสียชีวิตรัชกาลที่ห้าเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพ พระองค์ได้ทรงเคาะโกศแล้วตรัสว่า ยายพัน แกเคยถามว่าฉันจะอยู่ไปได้อีกสักเท่าไหร่ วันนี้ฉันมาตอบแกว่าฉันอยู่มาได้นานพอที่จะมาในงานศพของแกแล้วละ จะว่าอย่างไร ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่สี่เมื่อแรกที่ทรงครองราชย์ก็เคยมีผู้มา กล่าววาจาเชิงเสียดสีสาปแช่งพระองค์ท่าน เช่นเดียวกับที่คุณหญิงพันกล่าวเสียดสีรัชกาลที่ห้าผู้นั้นคือหม่อมเจ้าทินกรเสนีวงศ์ หม่อมเจ้าทินกรเป็นผู้รู้ตำราหมอดู ได้ทำนายถึงดวงพระชะตาแห่งพระราชบัลลังก์ของรัชกาลที่สี่ตามที่รัชกาลที่ห้าทรงมีพระราชหัตถเลขาเล่าไว้ความว่า ครั้นแผ่นดินทูลกระหม่อม หมายถึงรัชกาลที่สี่เจ้าทินกรเป็นผู้ชิงชังทำนายแช่งอยู่ว่าจะไม่ได้ดำรงอยู่ในราชสมบัติเกินสามปี แม้หม่อมเจ้าทินกรจะเป็นผู้ทำนายแช่ง รัชกาลที่สี่จะด้วยแช่งจริงหรือดูตามโหราศาสตร์มานั้นก็ไม่อาจทราบได้ แต่เรื่องนี้ไม่ได้ทำให้รัชกาลที่สี่ทรงติดใจเอาความเพราะเมื่อได้ทรงพบปะกับหม่อมเจ้าองค์นี้ก็ทรงรับสั่งทักบ้าง เมื่อสิ้นชีพิตักษัยไปแล้วรัชกาลที่สี่ก็มีพระมหากรุณาธิคุณเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงครองราชย์นานกว่า สิบเจ็ด ปี และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุถึง ห้าสิบเจ็ด พรรษานี่เป็นข้อพิสูจน์ได้ชัดว่าคำพูดของคนเป็นแค่ลมปากการกระทำต่างหากที่พิสูจน์คุณค่าของคน